นักบิดเก่าแหกทางก็หลายโค้ง มื้อนี้พี่น้องเอ๋ย ขับรถบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง ขับบ่ไวๆ ซะลืมไปว่าเจ้าของแก่นั่น พาพ่อปู่ขับซิ่ง พ่อปู่เขาว่าช้าๆ แน่ การทำงานในแต่ละมื้อแต่ละเดย์ พาทุกคนมาเบิ่งการเฮ็ดงานอยู่ในฟาร์มแกะฟาร์มงัวในประเทศอังกฤษ มื้อนี้พี่น้องเอ๋ย เหตุการณ์ที่ข้อยเฮ็ดขึ้นมากรณีนี้ก็คือความหวังดีจากลูกสะใภ้จ้า สุดท้ายแก้บ่ได้พี่น้อง ต้องตามพ่อปู่ไปเบิ่งคือเก่า แต่ว่าก่อนสิฮอดขั้นตอนนั้นพี่น้อง สิเล่าสู่คนฟังเนาะ แต่พาทุกคนมาเบิ่งวิธีการทำงานของข้อยในมื้อนี้ ก็คือเอาเฟืองมาปูเป็นที่นอนให้งัวซะก่อน หลังจากนั้นก็ดำเนินเดินทางไปต่อ มาเกือหัวอาหารให้พวกนี้เนาะ แต่ละมื้อแต่ละเดย์ก็มาหาพวกเพิ่นนี่ล่ะจ้า เนื่องจากอาทิตย์ก่อนสโนว์ตกแท้ตกว่าเนาะ หิมะตกแท้ตกว่า พออาทิตย์หนึ่งผ่านมาฝนมันตก บัดนี้ก็คือพวกหิมะละลายไปเบิดแล้ว ระหว่างสิให้หัวอาหารแกะ ได้ยินเสียงปุงๆ ปังๆ ถามสามีว่าเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังกัน สามีข้อยบอกว่าเขาเจ้ายิงนก นกแฟชั่นแบบนี้ทุกคน เป็นไก่ป่าน่ะละ แต่ว่าอยู่ฟาร์มพวกข้อยมันมาหลายขนาดเลยมื้อนี้นะ เพราะว่าฟาร์มข้างๆ เขาเจ้ายิงมันเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยหอบแตกตื่นมาแห่กันอยู่ฟาร์มนี่เป็น 10 กว่าโตเลยพี่น้อง มีแต่โตเถิกโตบักงามๆ กลับมาแต่ให้หัวอาหารแกะก็มาช่วยงานพ่อปู่ พ่อปู่ลาวทำความสะอาดคอกงัวคนเดียว ข้อยกับสามีพากันไปให้หัวอาหารแกะเนาะ แล้วกลับมาก็ต้องได้มาช่วยงานพ่อปู่ ที่จริงลาวก็เฮ็ดใกล้สิแล้วแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่างัวพวกนี้ลาวแต่ละมื้อแต่ละเดย์ก็ต้องได้เอามาทำความสะอาด แล้วก็เอาหญ้าแห้งให้ ตาดำๆ คือหมีแพนด้านางสาวค้ำคูณข้อยพี่น้อง อีกกลุ่มหนึ่งก็ได้เอาหญ้าแห้ง มันก็พากันหยาดกินหญ้าแห้งงุมๆ ยำๆ อยู่พี่น้อง ช่วงนี้อากาศหนาว งัวก็สิอยู่ในคอก จนฮอดเดือน 5 พุ้นพี่น้อง เดือน 4 เดือน 5 มันจั่งได้ออกจากคอก ได้ไปสู่ทุ่งหญ้า พาทุกคนมาเบิ่งความหวังดีของข้อยพี่น้อง นั่นก็คือการทำความสะอาดฮางให้น้ำงัว ข้อยม้างท่อออกมาแล้วข้อยก็เอาไปล้างดิบดีทำความสะอาด บัดทนสุดท้ายม้างท่อ ตอนม้างม้างออกได้ บัดสิเอาเข้าคืน เอาเข้าคืนบ่ได้พี่น้อง สามีข้อยก็บ่ฮู้สิเอาเข้าคือกันเนาะ หลังจากนั้นก็เลยจำเป็นจะต้องได้ไปตามพ่อปู่ข้อยมาพี่น้อง เพื่อจะมาแปลงโซนนี้ ตรงกันข้ามกับบ่อนนี้มันสิมีห้องน้ำน้อยๆ เนาะ ข้อยก็ม้างออกไปแล้วข้อยเอาไปล้างในห้องน้ำนี่แหละพี่น้อง ม้างเรียบร้อยออกไปว่าสิเอาเข้าคืน เอาเข้าคืนบ่เป็น <laughs> ม้างเป็นแต่ว่าเอากลับคืนบ่ได้ สุดท้ายก็ต้องได้เป็นพ่อปู่กลับมาแก้คือเก่า น้ำอันนี้พี่น้อง สโนว์หิมะมันละลายเรียบร้อย เมื่อก่อนมันเป็นขาวๆ จานพานแบบนี้ แต่ว่า ณ ปัจจุบันมันละลายไปเรียบร้อย สำเร็จจากโซนนั้นก็มาโซนนี้ต่อพี่น้อง ให้พ่อปู่ไปแปลงท่อแล้วเนาะ ข้อยก็เลยต้องได้มาแก่อันนี้ ขากลับมาก็คือพากันแก่ฮางอันนี้สิเอาใส่หญ้าแห้งเนาะ เพื่อไปให้นางสาวโคอี แล้วก็พวกโคโค่ลูกสาวหลาข้อยพี่น้อง พาพ่อปู่ซิ่งอย่างใหญ่ พ่อปู่ว่าค่อยๆ เด้อติ ช้าๆ แน่ ว่าซั่น เจ้าสิแข่งกันกับไผ ข้อยก็ลืมโตไปพี่น้องว่าเจ้าของแก่ทางหลังเนาะ ปกติข้อยก็เป็นคนขับรถไวอยู่แล้ว เวลาอยู่เมืองลาวนะพี่น้อง ขับรถบักไวๆ รถจักรนั่นละ แหกคอกแหกโค้งล้มหั้นว่าปีหนึ่งสองสามครั้ง หัวเข่านี่ก็เป็นเปิกเป็นเลิกเบิด พวกส้นน่องส้นแนงพวกนี้ ส่วนหลายแข้งขาข้อยลาย ย้อนว่าเกิดอุบัติเหตุรถจักร รถล้ม กลายเป็นผู้สาวขาลายไปซะงั้น เอาหญ้าเอาแห้งมาให้พวกนี้ แล้วก็เอิ้นเพิ่นมากินพี่น้อง พวกนี้ละแม่นนำหน้าสามโตหัวดำๆ ละแม่นางโคโค่กุชซี่ดีออค่ะพี่น้อง ภารกิจสำเร็จเสร็จสิ้นในการทำงานมื้อนี้แล้วจ้า ไปก่อนจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย